พี่ชื่ออะไรคะ
เอ่อชื่อลัคนาทองสตาร์นะคะชื่อเล่นชื่อเหมียวค่ะ เอ่อตอนแรกเข้าเอ่อเพจของประชาชนเบียร์แล้วก็เข้าไปอยู่ในกลุ่มของประชาชนเบียร์แล้วก็ดูข้อมูลแล้วก็มีคนพูดถึง Hop Beer ที่นี่เราก็เลยเอ่อศึกษาเข้ามาทางเพจว่าเขาทำอะไรกันบ้างก็เห็นมีอาจารย์เปิดสอนคอร์สก็เลยเข้ามาดูแล้วก็ดูวันที่ว่างแล้วก็จองเข้ามาเรียน ตอนที่มาเรียนก็ไม่คิดว่าอาจารย์จะให้ free follow ขนาดนี้คือความประทับใจคือความเป็นกันเองของทีมงานการดูแลของอาจารย์ที่ดูแลแล้วก็ความใส่ใจ รายละเอียดการประสบการณ์ที่ต้มเบียร์ซึ่งถ้าสมมุติเราไปศึกษาเองตาม YouTube อ่ะ อาจจะได้รายละเอียดที่ไม่ครบเพราะว่าเรามองว่าเราสามารถศึกษาได้ทาง YouTube แต่เราคิดว่าประสบการณ์ตรงน่าจะดีกว่าก็เลยตัดสินใจมาเรียนที่นี่
ตามที่คาดหวังไหมคะ
เกินคาด
เกินคาดเลยใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่
ขอบคุณ